เอาละครับขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมหน้าจอของผมเนี่ยนะครับขออภัยด้วยรกไปนิดนึงนะครับผมมีของเล่นจากเซเว่นมากมายเลยนะครับไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับแบบที่เป็นกล่องๆนี่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งครับแล้วเมื่อวันก่อนครับไปไล่ล่าได้เจ้าโอเดงย่ามาอยู่ไหนวะ เป็นนี่ครับโอเดงย่ามากับหัวครับผม <laughs> มาแล้วครับผมได้เจ้า ใครวะเนี่ยเบชิต้าเหรอ กับเซลนะอ๋อเซลน่าจะเป็นร่าง3นะครับผม <laughs> ได้มาแล้วครับกับโอเดนย่านะครับฟุกไปเจอที่เซเว่นพอดีนะครับก็1ท่านนะครับต่อ3ซองเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับก็จะได้โอเดงย่าอย่างนี้มานะครับเพียงแค่3ซองเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับผมนี่ครับผมมีอีก1ตัวครับน่าจะเป็นทรังหรืออะไรหรือฟิวชั่นใช่ไหมโคฮังกับอะไรอะทางครูซหรืออะไรเนี่ยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับผมก็นี่นะครับ โฆษณาให้เซเว่นซะเลยนะ ก็ช้าหมดนะครับก็จะมีเข้ามาน่าจะทุกวันนะครับวันละกี่ลังไม่รู้นะครับก็ไปถามเอาเซเว่นสาขาใกล้ๆบ้านท่านแล้วกันครับส่วนวันนี้ครับ มีเจ้าตัวนี้มานะครับขออภัยด้วยนะครับผ่านมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กหน่อยนะครับผมฟิวชั่นอาร์ตอีกแล้วครับแต่รอบนี้ครับ ได้มาฟรีครับจากเซเว่นนะครับผม นี่นะครับบิลนี้ประหยัด49 บาทนะตรงนี้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าฟิวชั่นอาร์ตตัวนี้นั่นเองนะครับฟรีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้เซเว่นไหนรีบแวะเข้าไปเลยนะครับณเวลานี้น่าจะยังพอมีเหลือนะครับผมเขาใช้น่าจะเป็นคะแนนนะครับของเซเว่นเกมนะครับนะที่สะสมไว้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันจะขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็น เซเว่นเกมสะสม30 วันอะไรเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า เราจะมี อยู่กันทุกคนหรือเปล่าหรือว่าเขาจะแจกฟรีเลยนะครับเพื่อนๆไปลองหารับชมกันดูได้ครับแต่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาเปิด2อันนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหากรรไกรแป๊บครับผม เอาละครับได้มาเรียบร้อยแล้วกรรไกรของผมนะมาเปิดกันดูเลยดีกว่าว่าฟิวชั่นอาร์ตผมจะเจอตัวอะไรฟุกๆอีกหรือเปล่านะครับย้ำนะครับรอบนี้ซื้อของที่เซเว่น70 บาทครับยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็น้ำตาลหรือน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่เขา งดเว้นไว้นะครับผมก็ ไปดู ซื้ออะไรก็ได้นะ70 บาทนะครับเพื่อนๆก็จะได้การ์ดนะครับฟิวชั่นอาร์ตนะครับผมในหน้าปกนี้เลยนะครับเจ้ามิว น้อยนะครับเจ้ามิวของเรานั่นเองนะครับผมมาดูครับว่าในคลิปวิดีโอนี้นะ <laughs> สองซองนี้ผมจะได้อะไรนะเดี๋ยวจะรีบไปหาซื้อต่อนะครับผมเอาละครับมา โอ้โหจิกุซากุมะครับมาก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจับให้ตรงๆกับกล้องก่อนนะครับผมแล้วก็ตัวถัดไปนะโอ้โห ตัวถัดไปจะเป็นของแรเลยหรือเปล่านะผมเห็นแวบๆแล้วนะ โอ้มาเอาข้างหลังมาปิดก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ เป็นคาเกสึนะ ไม่ค่อยคุ้นนะครับตัวนี้นะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เปิดการ์ดนานอาจจะมีตะกุกตะกักหน่อยนะครับ จิกุซากุมะครับ แล้วก็เปิดใบต่อไปครับ เป็นโอ้โหไอแอนครับผมเจ้ามดเหล็กนั่นเองนะครับผมโอ้ไอแอนนะมันชื่อไอแอนนะครับผมก็เรียกไอแอนเฉยเลยนะครับผมอีกตัวถัดไปครับเป็นอะไร เอเนโคครับเจ้าแมวเอเนโคนั่นเองนะครับ แล้วก็เอ้าไม่มีการ์ด rare ครับ <laughs> ทั้งหมดในชุดนี้นะครับ มีเพียงแค่5ใบนะครับผม1 2 3 4 5นะครับเอาใหม่นะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะ คาเกสึครับ ไทเรสึครับ แล้วก็เอเนโคครับ แล้วก็ไอแอนครับไอแอนนะครับผมจิกุซากุมะนะครับผมโอ้โหเสียดายครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะ โอ้ส่วนเจ้าดราก้อนบอล Z นะครับผมดราก้อนบอลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดใน TikTok นะผมจะไปเปิดใน TikTok ของผมนะครับเพื่อนๆ <laughs> ติดตามไปรับชมได้นะครับ ชื่อ nokgods เหมือนเดิมนะครับ เหมือนชื่อของเทรนเนอร์เลยนะครับผมมาดูกันครับว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับผมเอาใบท้ายขึ้นมาก่อนนะ ไม่ได้เปิดนานกับหัวอีกต่างหากนะครับผม แม่มือไม้สั่นครับไม่ได้เปิดการ์ดนานนะครับผมยังมีการ์ดในกล่องนี้อีกนะครับผมที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ น่าจะเป็น การ์ดตัวละ 69 ที่มีการันตีนะครับ การ์ดฟอยล์นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูครับคอสสวิเซอร์ครับมีไว้ใช้งานแน่นอนครับ จู่โจม แบบฟิวชั่นเลยนะนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อยู่กลางจอนะครับเอเรซันนะครับผม อุ้ยตัวนี้เป็นอะไรครับเจ้าแมวเหรอครับ จู่โจมฟิวชั่นเหมือนกันครับแหมค่าพลังนี่ 60 เองนะครับ HP นะครับผม แล้วก็โดริวสึครับ โดริวสึนะ คราวนี้เนี่ยก็ยังคงไม่มีการ์ด rare อยู่ดีครับซันนิโกครับอ้าวโอ้โหไม่ใช่ครับแม่ ซากุราบีสครับผม เอาละครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ รับเป็นเกลือไปก่อนเต็มๆเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบนะครับ เป็นการ์ดแจกฟรีมานะครับจาก 7-Eleven นะครับเพื่อนๆครับซื้อของครบ 70 บาทนะครับผมก็ไป รับนะครับเจ้าฟิวชันอาร์ตตัวนี้มาได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะแม่เสียดายได้ของฟรีมาครับแต่ว่าเปิดไม่เจอของ rare เลยครับเดี๋ยวผมจะไปซื้ออีกสัก140 บาทเอามาอีกสัก 2 ชิ้นก็พอนะครับแบบงบประมาณประหยัดประหยัดนะ นะครับผมก็เดี๋ยวมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะโปเกมอนโก้เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกรอบนะครับผมสวัสดีครับ